สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูการรองไข่นะคะ และการเก็บไข่จิ้งหรีดกันนะคะ อันนี้คือการรองไข่ของฟาร์มเรานะคะ ก็คือเราจะรองไข่ไว้ตอนเย็น แล้วเช้าประมาณช่วงสายๆเราก็จะเก็บไข่ เอาไว้ฟักนะคะ อันนี้จิ้งหรีดก็เข้าไปฟักในขันไข่ ที่เราใส่กาบมะพร้าวสับละเอียด แล้วก็ฉีดน้ำพรมเอาไว้นะคะ ตัวเมียก็จะเข้าไปไข่นะคะ นี่ค่ะ ใกล้จะถึงเวลาที่เราจะเก็บไข่แล้ว อันนี้จิ้งหรีด โตเต็มวัยที่เราใกล้จะจับนะคะ วันนี้เราลองไข่ แล้วก็เราจะเลี้ยงอีกสัก2วันถึง3วันเราถึงจับขายกันนะคะ ความสะอาดในบ่อก็คือเราต้องรักษาความสะอาดอย่างมากนะคะ แล้วก็การเก็บขันไข่ก็คือเราก็เก็บได้เลย เรามาดูไข่กันนะคะ อันนี้ไข่ที่เราเก็บไว้นะคะ ไว้ทำพันธุ์ ลักษณะไข่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่กระสอบอบไข่ไว้ประมาณ3วันนะคะ อันนี้ค่ะ ใส่กระสอบไว้ อบไว้ในถัง3วัน แล้วเราก็จะมาเปิดดูทุกวันนะคะ ฉีดน้ำพรมด้านบนแล้วก็เขย่าเขย่าถุงค่ะ อันนี้เริ่มเข้า10วันมันก็ จิ้งหรีดก็จะเริ่มฟักตัวเล็กน้อยนะคะ เริ่มฟักแล้วเราก็ จะเอาลงบ่อนะคะ ไปวางไว้ในบ่อให้ไปเริ่มฟัก เยอะๆในบ่อเลย เพราะว่าเราจะไม่ได้ย้ายหลายทาง เราจะย้ายทีเดียวนะคะ อันนี้จะค่อยๆฟักแล้ว ค่ะ เริ่มฟักเยอะขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปเรียงแผงไข่แล้วก็อนุบาล ลูกจิ้งหรีดกันนะคะ เบื้องต้นการเลี้ยงก็จะประมาณนี้ค่ะ เราก็จะมาคอยอัปเดต อาชีพเราบ่อยๆนะคะ ให้ทุกคนได้ดู เผื่อใครมีคำแนะนำดีๆอะไรก็แนะนำเราได้นะคะ น้อมรับคำแนะนำเสมอ อันนี้ก็ หัดเลี้ยงนะคะ ได้3รุ่นไปแล้ว นะคะ ปัญหาก็มีค่ะ มี ไม่ซ้ำกันนะคะ แต่ละรุ่น ท้องอืดบ้าง ตายตอนเล็กบ้าง แล้วก็ บ่อเป็นแก๊สนะคะ อันนี้ค่ะ แตกตัวดีนะคะ วิธีการเรียงบ่อ เราก็จะทดลองเรียงบ่อเรื่อย